เอาเร็ว เอาหน้ามานี่อย่าบังกัน
อะไรนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ฮะ ที่ไหน
แล้วมึงหันหน้ามาลูกหน้ามา
อ๋อ EV อะเหรอ สถานีเดียวก็หัวเดียว ครับขอบคุณจดหมายนะครับ ครับขอบคุณจดหมายรักนะครับพี่อุนะครับ
ถ้ามีตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณดอกคุณลีลาวดีนะครับคุณธเนศนะครับโอ้เด็กๆมาป้อนกันไม่กลัวช้างเลยเด็กๆโอ้ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับพี่อุนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ โอ้สวัสดีเพื่อนๆทั้ง38ยูที่อยู่ในห้องนะครับสวัสดีนะครับ เนี่ยครับโอ้เด็กๆมาเต็มเลยนะครับ โอ้พี่บุญชูก็ใจดีมากเลยนะเขานิ่งเขาสุขุมเขาไม่เหวี่ยงเด็กๆเลยนะ เด็กๆวิ่งเข้าวิ่งออกนี่ก็แบบนิ่งเลย นะครับนิ่งเลย เอาเด็กๆนี่ก็โอ้โห กล้านะครับกล้าจับกล้าเข้านะครับก็ต้องไม่กลัวนะครับเพราะว่าถ้าต่างคนต่างกลัวเนี่ยช้างอาจจะกลัวก่อนนะครับแล้วก็จะเกิดอาการ ทำร้ายป้อนได้เลยครับหยิบป้อนได้เลยครับ
ตะกร้าละ40 3ตะกร้า100จ้ะ
นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนะครับ เอามาฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากเข้าจอเข้าใจนะครับเพื่อเปิดค่าการมองเห็นหน่อยนะครับ นะครับ
ชิ้นค่ะไม่ต้องให้ตะกร้า
หยิบให้ทีละชิ้นกับมือเลยครับ นะครับอันนี้ก็มี FC นะครับมานะครับป้อนอาหารพี่บุญชูนะครับ โอ้ นะครับสวัสดีคุณดิวนะครับโอ้ยินดีรับมิตรภาพนะครับยินดีรับมิตรภาพนะครับ
เก่งนะเอาเมื่อกี้เอาไปสองเองนะ
กลัว นะครับเด็กกลุ่มเมื่อกี้ก็ไม่กลัวเลยนะโอ้เจอน้องคนนี้กลัวนะครับโอ้ โอ้ อันนี้ยื่นได้เลยครับ ยื่นได้เลย จับยื่น จับยื่นให้พี่เขาหนีบ ยื่นให้สุดมือเลยลูก หนูยื่นให้สุดมือเลยลูก ยื่นให้สุดมือเลยลูก
พี่ยังไม่ได้เซ็นใช่ไหม
ไม่รอแล้วไม่รอพี่เขาหนีบก่อนนะครับ
เอ้ยเบิกรถโชว์มาหรือยัง
ครับแล้วรอพี่เขาหนีบก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์มือย่อยๆนะครับต้องขอบคุณน้องโชลูมนะครับโตโยต้าบางบัวทองไซน้อยนะครับ มี คุณพัศวีนะครับ200คะแนนนะครับ คุณธเนศนะครับ200คะแนนนะครับ คุณสุรศักดิ์นะครับ100คะแนนนะครับ คุณ
กันกลัน
กันกลันนะครับ200คะแนนนะครับ คุณดิ้นนะครับ ดิ้น2ตะกร้านะครับ คุณสุนทรนะครับ200คะแนนนะครับ คุณบิวนะครับ100คะแนนนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์มื้อย่อยๆให้ป้าพายบุญชูนะจ๊ะ ก็ขอให้บุฟเฟ่นี้นะครับส่งผลย้อนสะท้อนกลับนะครับ ขอให้อิ่ม ขอให้หนำ ขอให้มาน ขอให้ปัง ขอให้เฮงนะคะ นะครับ